เขาเรียกพลล่มนะครับเป็นหน่วยรบที่เก่งที่สุดของตำรวจ คือณเรศวร261นะครับ ถามว่าไอ้หน่วยนี้มันเก่งยังไงก็เก่งที่ครับเพราะว่าไปรบในลาวในเวียดนามมาปฏิบัติงานสงครามลับแล้วนะครับ ในการ เรียกว่าเก่งที่สุดครับเก่งนะครับเก่ง ใช้ว่าเก่งที่สุดของตำรวจนะครับแล้วก็เวลาไปแข่งประกวดกับทีมนานาชาติ ก็ได้ที่หนึ่งนะครับฝึกหนักมากโหดมากนะครับ หน่วยรองลงมาคืออรินทราช26นะครับอันนี้เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองบัญชาการตำรวจนครบาล แล้วก็ใช้หน่วย กำลังคอมมานโดนะครับ สังกัดกองบัญชาการสอบสวนกลาง ใช้ถึง3กองบัญชาการนะครับ ให้ เอากำลังพลไปประจำบริเวณแนวชายแดนในเขตกองทัพภาคที่2ตั้งแต่ปราสาทตาควายตาเมืองทมตาเมืองโต๊ดอะไรขึ้นไปเลยนะครับ ช่องบกช่องจอมภูมะเขืออะไรนะครับ แสดงว่าทางราชการก็ต้องประเมินสถานการณ์ว่าสถานการณ์มันไม่ดี ก็คาดการณ์ว่าไอ้ฮูเซนเนี่ยมันคงบ้าสั่งบุกเราช่วง 29 30 1 2 อะไรประมาณนี้นะครับช่วงสับเปลี่ยนกำลังของ ทางฝ่ายทหารไทย แล้วมันใช้กองกำลังที่มันถือว่า BSQ กองกำลังพิทักษ์ฮุนเซน ไอ้กองกำลังนี้ มัน ถือว่าเป็นกองกำลังที่เก่งที่สุดของเขมรนะครับ เขาก็ฝึกมาประสิทธิภาพดีกว่าทหารประจำแนวชายแดนทั้งหมดนะครับ ไอ้ ทหารที่แก่ๆบ้างอะไรบ้างนะครับกินเหล้าเมายาบ้าง มันส่งกองกำลัง BSQ มาประจำ ไทยเราจะใช้ศูนย์สงครามพิเศษไปประจันหน้าเลยก็ได้นะครับเสริมกำลังของกองทัพภาคที่2และตำรวจตระเวนชายแดน แต่เขาจะมองว่า มันจะไปผิดข้อตกลงว่าเราจะไม่ใช้กำลังทหารเข้าไปประชิดและก็ปะทะกันแต่เราต้องเตรียมพร้อมนะครับ เลยต้องขอกำลังตำรวจ เขาเรียกเอาผ้าหุ้มเหล็กครับ ตำรวจเนี่ย เราใช้ตำรวจนี่มีหน้าที่ดูแลรักษาความสงบภายในประเทศและป้องกันอธิปไตย เสริมทหารรับยุทธการจากทหารคำสั่งจะมาจากทหารนะครับ แต่คำว่าตำรวจ ตระเวนชายแดน หรือชุดปฏิบัติการของตำรวจนะครับ มันจะทำให้สังคมชาวโลกเนี่ยมองว่าเราอยู่ในหลักกติกาสากล นะครับ หากมีการปะทะกัน และชุดนี้เก่งยังไงโอ้โห sniper โคตรแม่นเลยครับ sniper ของหน่วยต่างๆที่ส่งไปเนี่ยนะครับ อาวุธก็ดี เครื่องมือก็ดี ฝีมือก็ดี หน่วยนี้ไม่ได้ทำอะไรครับฝึกแม่นทั้งปีทั้งชาติครับ ฝึกทั้งปีทั้งชาตินะครับฝึกทั้งปีทั้งชาติ โรยตัวคือมันรบได้ทั้งบนฟ้า บนดินและในน้ำนะครับ ไอ้หน่วยที่ส่งไปของตำรวจนี่นะครับ เรียกว่าตรงสมุติภูมะเขือเนี่ย ถ้าหน่วยทั่วไปต้องลงบันไดนะ ใช้ลงบันไดนะครับ แต่ไอ้หน่วยที่ส่งไป3หน่วยเราเนี่ยสามารถ โรยตัวฟืดฟืดฟืดลงไปข้างล่างได้เลยนะครับ หน้าผาจะสูงแค่ไหนก็ช่างนะครับ มันจะเกาะเชือกเขาไว้นะครับโรยตัวฟืดฟืดฟืดเนี่ยสามารถลงไปได้ไอ้หน่วยนี้สามารถโดดดิ่งพระสุธาได้ ไอ้หน่วยนี้สามารถเหินได้นะครับ เหินได้ คือเก่งผมยอมรับนะครับเป็นตำรวจด้วยกันเนี่ยผมถือว่าหน่วยเนี้ยเก่งนะครับ ณเรศวร261เนี่ยนะครับ ถือว่าเก่งที่สุดของตำรวจนะครับ เก่งที่สุดของตำรวจครับ โอ้โหไปฝึกนี่หนักครับไปฝึกนี่หนักครับ